สวัสดีครับท่านผู้ชมบ้านนั้นถือเป็นหนึ่งในปัจจัยนะครับที่หลายคนนะครับมนุษย์เงินเดือนหรือผู้คนทั่วไปนั้นต่างใฝ่ฝันนะครับที่อยากจะเป็นเจ้าของนะครับแต่ด้วยราคาที่เกินเอื้อมนั้นทำให้พวกเขาพลาดโอกาสนั้นไปตอนนี้ผมอยู่ที่ PNI House นะครับผมที่นี่จะทำให้ทุกฝันของผู้ที่อยากได้บ้านนั้นเป็นจริงนะครับกับบ้านน็อกดาวน์สำเร็จรูปที่นี่ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นเจ้าของธุรกิจบ้านน็อคดาวน์ PNI นะครับแนะนำตัวนิดนึง
ชื่อคุณอนุพงศ์ลีทองหล่อนะครับผมเป็นเจ้าของกิจการ PNI House ครับผม
นะครับผมที่นี่นี่ก็คือเหมือนกับเป็นโรงงานผลิตเลย
ใช่ครับผม
นะครับก็เป็นไงครับสำหรับวันนี้ก็คือเรามีออเดอร์ทำอยู่ทุกวันเลย
ทุกวันครับ
ครับผม
เดือนก็ประมาณ4 ถึง 5 หลังครับต่อเดือนใช่ประมาณ
4-5 หลังเลยนะครับ วันนี้ที่มาที่โรงงานเนี่ยเห็นบอกว่าเราผลิตเนี่ย เรียกว่าตามใจลูกค้าเลยทุกรูปแบบเลยหรือเปล่า
ใช่ครับผมทุกรูปแบบเลยครับผม
นะครับผม
ลูกค้าอยากได้แบบไหนสั่งได้ตามใจลูกค้าเลยครับผม
นะครับ
ใช่
ส่วนใหญ่นี่คือเป็นไงเป็นบ้านเป็นออฟฟิศหรือว่าเป็นอะไรยังไง
ส่วนมากก็เป็นร้านกาแฟแล้วก็เป็นบ้านครับเป็นพวกรีสอร์ทอะไรพวกนี้ใช่ส่วนมากมากกว่า
ร้านกาแฟ ครับ นะครับ เดี๋ยวอยากให้พี่ขออนุญาตเรียกพี่ไอซ์แล้วกันนะครับผมพี่ไอซ์พาผมดูนิดนึงว่าวิธีการผลิตเนี่ยมันเริ่มต้นอะไรยังไง
ได้ครับผม ได้ครับ
การขึ้นโครงเริ่มต้น
ใช่ครับคุณคงใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะ เรื่องก็ต้องมีการเหมือนกับว่าร่างก่อน
ใช่ครับก็คือโอเคตามลูกค้าอยากได้แบบนี้
ครับ
ขนาดแบบนี้โอเคคุยกันแล้วเดี๋ยวผมก็จะออกแบบให้
ครับผมลูกค้าต้องการแบบไหนปุ๊บแล้วก็มีการร่างโดยที่เรานะมีการเสริมคำแนะนำอะไรยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็เอาแค่ลูกค้ามันต้องดูโอเคว่าลูกค้าเนี่ยต้องการแบบนี้ห้องน้ำตรงไหนยังไงห้องน้ำขนาดพื้นที่อย่างนี้ลูกค้าแบบพื้นที่เท่านี้นะล็อกแค่นี้โอเคแล้วก็จะจัดให้ลูกค้า
นะครับเรื่องวัสดุนี่ยังไงครับพี่ในการเลือก
ใช่ครับ โครงสร้างอันดับแรกเลยคือโครงเหล็ก
อันดับแรกสิ่งที่สำคัญก็คือโครง
ใช่ครับ ใช่ครับโครงเหล็กแข็งแรงครับผม
ต้องแข็งแรง นะครับซึ่ง
เหล็ก ผมใช้ไม่มี บางเลยคือหนาหมดเลย
หนาหมดเลย
ผม เหล็กเสาก็ 2.5 เหล็กกล่องก็มิล5แข็งแรงหมดครับไม่ต้องกลัวเลยความแข็งแรง
ครับผมสิ่งที่คนนะฮะที่จะตัดสินใจเลือกบ้านน็อกดาวน์เนี่ยเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมันจะทนไหมอะไรยังไงทางด้านของ PNI เนี่ยเรารับประกันอะไรยังไง
รับประกันก็คือเราโครงสร้างเหล็กเราทั้งหลังเลยไม่มีไม้
ครับ
เรารับประกันให้10 ปีอยู่แล้วอันดับแรกเลยใช่10
10ปี
ปี คุณภาพเหล็ก
เรียกว่าอยู่คงทน
คงทนครับเหมือนบ้านจริงๆเลย
นะ สามารถเลือก
สามารถเลือกได้เลย
เป็นหนึ่งตัวเลือกได้
ได้เลยครับผม
นะครับผมตอนนี้ก็คือหลังนี้ก็คือเป็นการขึ้นโครงแล้ว
ใช่ขึ้นโครงครับผม
อันนี้ลูกค้าที่เขาสั่งไว้นี่เขา เสนอแนวคิดอะไรยังไงว่าเขาต้องการแบบไหน
อยากได้เป็นรีสอร์ท
รีสอร์ทเลย
ใช่ครับก็วันนี้จะมีห้องน้ำในตัวใช่ครับก็คือมีพร้อมเลย
หนึ่งห้องนอน
หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ
หนึ่งห้องน้ำห้องด้านหน้านี้ก็คือ
อันนี้เป็นระเบียงหน้าบ้านเอาไว้นั่งเล่นใช่ครับ
ระเบียง
ก็มีเสริมอันนี้คือเสริมออกมาได้
ออเดอร์ที่ ออเดอร์ที่สั่งไว้ตัวนี้เท่าไหร่
ใช่ครับ อันนี้อยู
กี่หลังกี่หลั่ง
7 หลังครับ
7 หลัง
ใช่อันนี้เสร็จแล้วเหลืออยู่2 หลังที่ต้องส่งลูกค้า
นะครับที่นี่ใช้ช่างกี่คนนะในการผลิตบ้านหลังนึง
ครับ ทั้งหมด17 คนครับ
17 คนเลย
ใช่ครับผมโหคือต้องทำความเร็ว เพราะว่าอยากให้ลูกค้าได้เร็วของเร็วๆ
เรารับประกันกี่วัน
ใช่ครับ หลังหนึ่งก็ผมตีไป2 อาทิตย์
2 อาทิตย์
ใช่ครับประมาณ2 อาทิตย์พร้อมส่งให้ลูกค้าเลย
เรื่องของการติดตั้งนี่อะไรยังไง
การขนส่งก็คือพื้นที่ลูกค้าผมแล้วแต่ลูกค้าว่าจะทำรอไหมหรือให้ทางผมเนี่ย ไปทำให้ลูกค้าได้ใช่โอเคทำเสร็จแล้วผมก็เอาบ้านไปลง มันต้องอยู่ที่พื้นที่ลูกค้าด้วยการทำพวกนี้ ใช่ครับผม
นะครับ หลังจากขึ้นโครงเรียบร้อยปุ๊บขั้นตอนต่อไปคือยังไงครับพี่
เนี่ยครับขึ้นข้างฝาเลย
ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกับว่าเราจะเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ใช่ครับก็คือขึ้นฝาวางพื้น
วัสดุที่เอามาทำนี่คือเป็นอะไรนะ
เป็นเชื้อราครับไม่เชื้อราใช่ครับผม
เป็นไม้เชื้อราซึ่งคุณสมบัติคือ
ปลวกไม่กินอยู่แล้ว
ปลวกไม่กิน
มันก็เหมือน เขาเรียกปูนสำเร็จสมัยนี้ก็เรียกต้องใช้เชื้อราดีกว่าครับแล้วก็พื้นก็เป็นแผ่นเชื้อราบอร์ด
เรียกว่า นะครับ
หนา20 มิล ใช่ครับ
แน่นอนปลวกไม่กินนะแล้วก็เรื่องของเชื้อรานี่ก็ไม่มี
ไม่กินครับผมแน่นอนครับ ไม่มีครับตัวนี้ไม่มีครับ
นะครับ ตรงนี้และส่วนของหลังคานี่คือยังไงครับ
หลังคาก็จะเป็นเนี่ยแบบอันนี้จะเป็นหลังคาซิงเกิลอันนี้ก็จะเป็นหลังคายางครับผม
อันนี้ ครับ
ใช่อันนี้เดี๋ยวกำลังปูชั้นแรก ใช่ครับนี่ปูชั้นแรกอยู่
เรื่องของลายฉลุนี่คือยังไงฮะไอเดีย
ลูกค้าครับลูกค้าอยากได้
ลูกค้าอยากได้
ลูกค้าอยากได้ครับ
ไหนอยากได้แบบว่าเหมือนกับรีสอร์ทนะ
ใช่ ใช่ครับผมก็อยากได้แบบเก่าๆหน่อยเป็นสไตล์แบบ
ความเป็นไทย
ใช่ความเป็นไทยครับแล้วก็ติดให้ได้
แล้วแต่
แล้วแต่
ออเดอร์เลย
ใช่ครับผม
นะครับ
คือตามใจลูกค้าเลยดีกว่าใช่ครับผม
<laughs> พี่ไอ้ฮะแล้วอย่างนี้เนี่ย
ครับผม
ในการ เลือกวัสดุเนี่ยเราเลือกเองหรือว่าช่างเลือกหรือว่าเรา
เราเลือกเองครับผมใช่ครับเราต้องเอาวัสดุที่ดีที่สุดครับให้ลูกค้าคือเราต้องแนะนำให้ลูกค้าโอเคว่าสิ่งเนี้ยเรามันดีกว่าอยู่ทนกว่าสวยกว่าและราคามันไม่แตกต่างกันที่ลูกค้าเลือกส่วนมาก
เลือกเอง รู้ เห็นว่าพี่ไอซ์เนี่ยก็คือทำก่อนหน้านี้ทำธุรกิจอย่างอื่นมาบ้าง
ใช่ ใช่ครับ
ทำเกี่ยวกับ
ทำเฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์
ใช่ครับเฟอร์นิเจอร์ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องของความรู้ในการ เป็นสถาปัตย์ก็ต้องมีบ้าง
ใช่ครับผม
นะครับผมอันนี้ก็คือในรูปแบบของเป็น house เป็นบ้านใช่ไหมฮะเห็นว่ามีรูปแบบของออฟฟิศด้วย
ใช่ครับ มีครับมีครับ
อยู่ด้านไหนครับ
อยู่คนนี้ครับอยู่สำเร็จครับ
ออฟฟิศเคลื่อนที่เป็นรูปแบบของน็อกดาวน์นะฮะต้องบอกว่าพื้นนี่แข็งแรง
แข็งแรงครับแล้วก็
รับน้ำหนักได้เท่าไหร่ครับพี่
เฉพาะในตัวบ้านนะ2 ตัน3 ตันได้เลยครับ
โอ้
ใช่ครับก็คือโครงสร้างที่ดูเมื่อกี้โครงสร้างเหล็กเราทำให้แน่นหนาอยู่แล้ว
นะ ครับ นะครับ
ใช่ครับ
ผนังนี่เป็นไงพี่ผนัง
ผนังนี้เป็น smart board ครับแผ่น smart board แล้วก็อันนี้เป็นวอลเปเปอร์
สมาร์ทบอร์ด ครับ ครับ
ใช่
ลายเนี่ยคือเราก็
ลายลูกค้าเลือกได้หมดทุกอย่างเรามีให้เลือกหมดเลยสีเลือกได้วอลเปเปอร์เลือกได้
ครับ
ใช่ครับพื้นเลือกสีได้ ใช่ครับ
ระบบไฟเดินหมดแล้วนะ
มีให้ครบทุกอย่างครับระบบไฟ
ครับต้องบอกว่าไฟตรงนี้นะดูแบบเหมือนจะไฮโซนิดนึงเปิดไฟโชว์ด้วยครับ
<laughs> ใช่ครับ <laughs> เห็นได้หมดครับ
เป็นออฟฟิศที่ได้บรรยากาศเหมือนอยู่บ้านนะฮะ
ใช่ครับผมอันนี้เราไม่คิดตังค์เพิ่มนะคือเบ็ดเสร็จให้ลูกค้าเลยไฟเฟยไม่ใส่ให้มีเลย
นะ เสร็จ นะครับ200,000
ใช่ 200,000ใช่ครับอยู่ประมาณ200,000
ถือว่าโอเคได้ขนาดนี้ก็ถือว่าคุ้มค่านะฮะทีเนี้ยถ้า
ใช่
เรื่องของการเคลื่อนย้ายหรือว่าสมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาต้องการย้ายออฟฟิศ มันย้ายได้ไหม
ย้ายได้ครับ
ย้ายได้
ย้ายได้ครับ
มีบริการย้ายด้วย
มีบริการย้ายครับอันนี้การย้ายคือเราใช้เป็นสาลี่
การ ครับ
เราไม่ได้ใช้เครนเพราะว่าการขนย้ายเนี่ยเราไปทั้งหลังเลย
ครับ
ใช่ไม่ได้ถอดชิ้นประกอบเลย ใช่ครับไฟเลยใส่ไปให้หมด นะครับ
ส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยเป็น พนักงานหรือว่าคนเป็นครอบครัวเลยที่แบบเขาจะเลือกบ้านน็อกดาวน์
ส่วนมากก็จะเป็นพวก ครอบครัวครับให้คุณพ่อคุณแม่อยู่
ครอบครัว
อันนี้ประมาณนั้นส่วนมากให้คุณพ่อคุณแม่อยู่
ง่ายดีนะครับก็
ใช่ครับคุณพ่อคุณแม่ไม่อยากอยู่บ้านใหญ่แล้วโอเคอยากอยู่แบบเป็นส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยครับมากกว่า
หมายถึงว่าถ้ามี ที่ดินเนี่ยก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรเอาบ้านเนี้ยไปตั้งได้เลยนะครับภายในไม่กี่วันก็อยู่ได้ละ
เอาบ้านนี้ไปลง ใช่ครับผม ใช่ก็คือซื้อที่เอาบ้านนี้มาลงขอแบบขอน้ำขอไฟได้เลยครับ
ครับผม
ได้ดีกว่าไปสร้างเสียเวลาครับอันนั้นมันเป็นใช้เวลาเป็นเดือนครับ
ครับ นะครับอันนี้ใช้เวลาไม่กี่วัน
ใช่ครับผม
นะครับเลือกตรงนี้ก็มีคุณสมบัติที่หนึ่งรวดเร็ว
ใช่ครับ
ความคงทนนะแล้วก็ราคา
ใช่ครับ ราคาถูกครับ อันนี้คือเป็นตัวที่เราผลิตอยู่แล้วที่ลูกค้าต้องการเยอะที่สุดใช่ครับก็คือเราจะมีให้หมดเลยนะมีทั้งผ้าม่านเหล็กดัดไวเปอร์มีไฟให้ครบเลย
อืม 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 อืม
อันนี้คือ standard ของที่นี่อยู่แล้ว
built-in เรียบร้อยแล้วแอร์นี่ต้องติดเองไหม
ใช่ครับ มีให้อยู่ด้วยครับ
แอร์ก็มี
มีให้ครับ
นะครับด้านหลังนี่ก็คือเป็นอะไรฮะ
เป็นห้องน้ำครับ
ห้องน้ำ
ใช่ครับ
อ๋อเป็นห้องน้ำในตัว
เป็นห้องน้ำในตัวครับ
นะครับเรื่องของสุขภัณฑ์อะไรเราก็ติดตั้งให้หมด
ใช่ครับครบทุกอย่างเลยก็คือพร้อมลูกค้าพร้อมอยู่ได้เลยครับ
นะ ครับ
ใช่ยกไปอย่างเดียวติดไฟติดน้ำ
แน่นอนเรื่องของบ้านเนี่ยมันก็ต้องมีองค์ประกอบอื่นเข้ามาไม่ว่าจะเป็นห้องโถงห้องดูทีวีหรือว่า
ครับ
ห้องครัวเงี้ยมีรูปแบบนั้นไหม
มีครับแต่ต้องคืออันดับแรก
อ่า
บ้านยกได้แค่นี้
อืม
ถ้าอยากได้กว้างกว่านั้นหรือจะมีห้องน้ำเพิ่มเป็นห้องครัวเพิ่มแล้วก็ห้องนั่งเล่นเพิ่มต้องไปสร้างหน้างานลูกค้า
อืม อืม
เราสามารถรับไปทำหน้างานได้
อืมนะครับอันนี้ก็คือแล้วแต่ออเดอร์
ใช่ ใช่ครับแล้วแต่ออเดอร์ลูกค้าครับ
นะครับ พื้นนี่เป็น
เป็นลามิเนตครับเป็น
ลามิเนตเหมือนกันเหมือนทุกตัวมาตรฐานของ
ใช่ครับลามิเนตครับ ใช่ครับใช่
ทางบริษัท
ใช่ครับแต่คือเลือกสีได้ครับ
นะครับ
อ่า
ที่นอนนี่เคยเข้ามานอนเองบ้างยัง
ยังไม่เคยครับนี่ให้
ยังไม่เคย
โชว์ให้ลูกค้าอยู่ครับ
<laughs> นะ ดูแล้วพูดถึงว่ามันเงียบมากนะจะสังเกตเห็นว่าด้านนอกนะฮะรถวิ่งกัน
เงียบครับ
ขวักไขว่เลยนะฮะแต่ว่าเสียงเนี่ย มันเก็บเสียงดีมากเลยนะด้วยคุณสมบัติของผนัง
ดีมากครับ ใช่ครับ
ใช่ไหม
เป็นทั้งหมด3ชั้น
3 ชั้น
ใช่ครับคือด้านนอกเป็นเชอร่า
อืม
ด้านข้างในเป็นโครงเหล็กพร้อมอัดโฟม แล้วก็อันนี้เป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ด
อืม
อ่า
อืม สิ่งที่ คนที่ซื้อไปในเรื่องของการดูแลรักษาเนี่ยมันมีเรื่องอะไรที่เขาต้องเป็นห่วงบ้าง
ครับ เป็นห่วงที่ ลูกค้าต้องนั่นคือการพื้น
พื้น
ใช่ครับพื้นเพราะว่าพวกเนี้ยถามว่ามันทนไหมทนถามว่าอยู่ที่การรักษาไม่ให้น้ำมันขังก็พอแล้ว
อืม อืม
ใช่
หนึ่งน้ำไม่ขังนะครับ
ก็ต้องเช็ดออกให้เรียบร้อยเพราะมันเป็นธรรมชาติของลามิเนตครับ
อืม อืม
ใช่
ถ้าเกิดว่าไปวางในจุดที่อาจจะเป็นชายหาดเนี่ย มีผลไหม
ถ้าในโครงสร้างด้านในไม่มีผลแต่คือด้านนอกเราก็ต้องให้ลูกค้า ดูพื้นที่แล้วเราก็ต้องทำโครงสร้างเหล็กให้ดีกว่าเดิม
อืม
คือเราอาจจะทำทากันสนิมให้ลูกค้าหนาว่าสัก2ชั้นประมาณ
อืมนะครับผมก็มีการทากันสนิมมาแล้วแต่ต้องบอกว่าเหล็กที่บริษัทใช้นะครับเห็นบอกว่ามันหนามาก
ใช่ครับ หนามากครับ
กว่าจะถึงขั้นที่มันต้องผุเนี่ยก็คงใช้เวลานานมากอ่ะ
เกิน10 ปีแล้วครับใช่ครับผม
เกิน10 ปีนะครับเรียกได้ว่าก็คือพึ่งพิงได้นะครับเหมือนเป็นบ้านหลังหนึ่งได้เหมือนกัน
ได้ครับผม
ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เป็นร้านพี่เป็นร้านกาแฟเหรอ
ใช่เป็นร้านกาแฟครับผมอันนี้เป็นเปิดเป็นร้านกาแฟเองด้วย
ครับ เปิดเป็นร้านกาแฟเองก็ใช้บ้านของเราเนี่ยแหละ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ดัดแปลงเป็นบ้านกาแฟได้
ได้หมดครับ
มาที่เนี่ยเหมือนเป็นโชว์รูมนะ
ใช่ครับผม
เป็นตัวเลือกให้เหมือนกับว่าเราโชว์ลูกค้าได้
ใช่ใช่ครับผมให้ลูกค้าเลือกโอเคมีตัวให้เออลูกค้าอยากได้แบบนี้นะ
ครับ
ชอบแบบนี้โอเคมีศาลาให้เลือกได้หมดครับ
ทีเนี้ยเรื่องของบ้านน็อกดาวน์เนี่ยก่อนอื่นเลยต้องถามทางด้านของพี่ไอซ์เนี่ยโดยส่วนตัวเลยเนี่ยเห็นว่า
ครับผม
ทำธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านของเฟอร์นิเจอร์มาก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
อยู่ตรงนั้นมากี่ปีอะ
2 ปีครับ 2 ปีประมาณ2
2 ปี
ปีครับ
นะครับ
ใช่
ทำไมถึงเราถึงเปลี่ยนจากเฟอร์นิเจอร์มาทำตรงนี้
พอดีคุณพ่อ ย้าย
ครับ
ปิดแต่ก่อนเปิดเป็นร้านเล็กๆครับแล้วดีต้องย้าย แล้วก็โอเคเรามาอยู่จุดนี้โอเคคุณพ่อเลยอยากสร้างเป็นบ้านดีกว่า
อืม
จากเคย สมัยก่อนแรกๆเลยสร้างเป็นไม้
ครับ
แล้วพอดีปลวกมีปัญหาเรื่องปลวกใช่ครับผม
คือเป็นบ้านตัวเอง
เป็นบ้านตัวเองครับเป็นบ้านตัวเอง
ครับผมแล้วไงประสบปัญหาเรื่องของปลวก
ใช่เป็นปัญหาเรื่องปลวกครับปี2 ปีกว่าๆครับปลวกกินหมดเลย
2 ปีกว่า โอ้โห
ใช่เลยเอาเป็นทำเป็นโครงเหล็กดีกว่าแล้วก็เอ้ยเรามาขายดีไหม ใช่
คือจุดเริ่มต้นตรงนั้นก็คือเราลองทำเป็นบ้านเราเองก่อน
ใช่ครับใช่ครับผม
ปรากฏว่าโอเคเราทำได้
ใช่
นะครับคุณพ่อมีความรู้เรื่องพวกนี้ด้วยปะ
คือเรา ใช่พ่อจบวิศวะมาครับ ใช่ครับผม
นะครับ
ก็เลยเราลองมาทำเป็นบ้านให้ลูกค้าดีกว่าครับให้ขายให้ลูกค้าดีกว่า
นะครับ
ใช่
ตรงนั้นนี่ก็คือยังไงอะจากการตัดสินใจตรงนั้นใช้เวลานานไหม
ปีเดียวเองครับ
ปีเดียวตัดสินใจเลย
ใช่ใช่เดียวใช่ครับปีเดียวเองครับ
ผม ด้วยเงินทุนเริ่มต้นเท่าไหร่พอจะบอก
ตอนนั้นอยู่แค่500,000เองครับ
500,000
ใช่ทุน 500,000เองช่วงนั้นก็ขยับขยายมาเรื่อยๆ
นะครับ
ไม่คิดว่าจะขายได้ตอนแรกก็ขายแบบทำหลังเล็ก
ทำตอนแรกประสบความสำเร็จเลยไหมพี่
ๆทำเสร็จมีคนลูกค้ามาซื้อเลยครับ
หรอฮะ
ใช่ครับ
ขายที่นี่เหรอฮะ
ขายที่บริษัทเก่าครับใช่ครับที่เก่า
อ๋อ รูปแบบบ้านที่จากตอนเริ่มต้นเนี่ยจนถึงตอนเนี้ยมันมีรูปแบบเพิ่มขึ้นไหมฮะ
มีครับสมัยก่อนจะไม่มีห้องน้ำแล้วก็จะเป็นหลังริมเหลี่ยมธรรมดา
อ่า ครับ
ใช่แล้วก็นี่ค่อยขยับขยายมาเรื่อยๆแล้วก็เป็นทรงตามลูกค้าสั่งได้เลยทุกอย่างอันนี้
อ่า ตามเรื่องของยุคสมัยเนี่ยมันมีผลไหมในการดีไซน์รูปแบบ
มีครับมีครับมีผลเยอะเลยครับ
จากเริ่มต้นนี้ก็ไม่มีอะไรมากอาจจะเป็นสี่เหลี่ยม
ไม่มีอะไรมากก็เป็นสี่เหลี่ยม ใช่กระจกแค่สามด้านแค่นั้นเองครับ
อ่า ปัจจุบันนี้เทรนด์เรื่องของบ้านน็อกดาวน์เนี่ยเป็นรูปแบบไหน
ก็ส่วนมากก็จะเป็นพวกสไตล์วินเทจมากกว่าที่ลูกค้าจะชอบ
วินเทจ อ่า
สไตล์แบบไม่เอาหน้าต่างแล้วเป็น
อ่า
กาบหินเป็นอะไรพวกนี้มากกว่าใช่สมัยก่อนเราจะเป็นใช้เชื้อราอย่างเดียวเลย
อ่า ครับ
ใช่ครับ
นะครับที่สังเกตอยู่ตอนนี้เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าแนว loft นะกำลังมา
ใช่ครับใช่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 
ตอน นี้ก็คือยังไงฮะมาเป็นรูปแบบบ้านน็อกดาวน์เนี่ยก็สามารถ
ได้ครับได้ดีไซน์ได้ครับผมโอเคก็คือเราตามสีวินเทจโอเคเราอยาก
ดีไซน์ได้เหมือนกัน
ได้สไตล์ loft โอเคลูกค้าสามารถสั่งได้แล้วก็จะจัดให้ลูกค้าได้
ที่สังเกตดูปัจจุบันนี้บ้านน็อกดาวน์ก็เยอะนะคนทำ คู่แข่งก็เยอะแล้วอย่างนี้เรามีจุดเด่นอะไรที่เราจะสามารถไปแข่งขันกับเขาได้
จุดเด่นอย่างที่บอกเลยอันดับแรกคือโครงสร้าง
โครงสร้าง
แล้วก็ภายใน คือเราเอามาตรฐานให้ลูกค้าเลยโอเคเราความสวย ความแข็งแรงมาอันดับหนึ่งเลยแล้วก็ราคาของเรามันไม่แพงมาก
ครับ
ใช่ครับ
นี่คือสิ่งที่เป็นจุดแข็งของเราว่าเราสามารถแข่งขันกับคนอื่นได้
ใช่ครับ ใช่ครับผม
นะครับ ในการทำธุรกิจบ้านน็อกดาวน์เนี่ยเรามีการสำรวจตลาดไหมหรือว่า ไปดูเจ้าอื่นไหมว่าเขาทำอะไรยังไง
มีครับมีครับมีครับมีแอบไปดูของเจ้าอื่นบ้าง
มีการ <laughs> เรียกว่า spy เหรอ
ใช่ครับใช่ครับแอบไปดูเจ้าอื่นบ้างโอเคว่าเอ้ยเนี่ยของเขาเป็นยังไงบ้างของเราเอ้ยมันจะเอาดีกว่าเราหรือเปล่าเราต้องรู้ว่าโอเค
<laughs>
ต้องทำให้ดีกว่าเขา
ต้องทำการบ้าน
ใช่ครับต้องทำบ้านใช่
นิดนึง พี่ไอซ์เนี่ยมีแนวคิดอะไรในการทำธุรกิจ ไม่ว่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยเฟอร์นิเจอร์หรือก่อนหน้านี้ที่พี่เคยทำมา
คืออันดับแรกเลยนะคือเราต้องชอบในสิ่งที่เราทำก่อน แล้วก็ถามว่าถ้าทำงานใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันต้องมีบุคลากรที่พร้อม ใช่ถึงจะเดินก้าวต่อไปได้ ถ้าบุคลากรคุณไม่พร้อม
ครับ
อันมันไม่สามารถที่ก้าวไปได้คุณต้อง ทำการบ้านก่อนที่จะลง การลงมือทำ ใช่ครับผม
ต้อง มีการเขาเรียกว่าอะไรศึกษา
ใช่ศึกษา
ถึงผลกระทบด้วยนะ
ใช่ครับผม
ครับ
ทำไปแล้วเจ็บไหม ใช่เราจะคุ้มทุนกับที่เราทำหรือเปล่าใช่ครับ
เคยผิดพลาดไหม
ช่วงแรกครับช่วงแรกผิดพลาดมากเพราะว่าเรายังเป็นมือใหม่เนาะสมัยก่อน ยังทำไม่ตรงสเปคลูกค้าบ้างการขนส่งยังมีผิดพลาดบ้างอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้เป็นไงครับพี่ ประสบความสำเร็จมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย ในอนาคตวางแผนไว้ยังไงต่อสำหรับธุรกิจบ้านน็อกดาวน์
อนาคตคือ การโปรโมทมากกว่าเพราะตอนนี้โอเคลูกค้าเรามีมาตลอดอยู่แล้วเราอยากทำการโปรโมทลูกค้าโอเคว่าอันเนี้ยบ้านนี้อยากออกไปโชว์ ให้ตามงานมากกว่าเพราะถามว่าตอนนี้เราออกไปคือรับกลัวรับไม่ไหว ใช่อนาคตแล้วใช่เพราะว่าเยอะแค่นี้
เสียงตอบรับมันเยอะเกิน
เยอะมากครับใช่เพราะว่าเราได้ทำให้โอเค วางแผนคนงานให้เยอะกว่านี้แล้วก็รับลูกค้าให้มากกว่านี้ด้วย
คือกิจการมันเริ่มขยายแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าสนใจบ้าน กับ PNI บ้านน็อกดาวน์นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบอะไรเนี่ย บริกร ได้ทางไหนบ้างติดต่อได้ทางไหนบ้าง
ติดต่อได้ทาง Facebook นะครับผม ice_barbus นะครับผม
ครับ
@hotmail.com แล้วก็ตามเบอร์โทรศัพท์ 083-915-0988 ครับแล้วก็
ครับ
080-597-0518 ติดต่อคุณพิพัฒน์กับคุณอนุพงศ์ได้เลยครับคุณไอ
นะครับ
ครับ
มีโปรโมชั่นอะไรไหมตรงนี้หรือว่ายังไม่มี
ให้ลูกค้ามาคุยกัน
คุยกัน
ใช่ครับโอเคว่าตามเราจะคุยกันโอเคว่าลูกค้าอยากได้แบบนี้เดี๋ยวจะ แถมอะไรให้ได้หมดครับทุกอย่าง
ร้านตั้งอยู่ที่ไหนพี่
อยู่บางฉลงครับกม.16มาตายขาเข้าครับผม
ครับผม
ครับ
ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นหนึ่งในธุรกิจนะครับบ้านน็อกดาวน์ของประเทศไทยนะครับที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างยิ่งนะครับก็วันนี้ทางรายการต้องขอบคุณพี่ไอซ์นะครับที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆแบบนี้ขอบคุณมากครับ สำหรับวันนี้รายการยุทธการทำกินต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ